อันผีแม่เพิ่นมาแนวใดครับน้าตู้
ผีแม่เพิ่นมาเด่นนำเพิ่นมาเพิ่นมาถามว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นซื้อเลขถือบ่โอ้ยว่าบอกเพิ่นว่าผีวัดมหาธาตุนั่นแหล้วมาบอก มาบอกตัวไรล่ะ
ครับ
มาบอกเก้าเจ็ดแปดนะก็เลยซื้อเป็นลอตเตอรี่นะ
ครับ ผีวัดมหาธาตุมาบอกกันเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดแปด
ก็บ่ถือกันนะครับ อันแม่ผมก็เลยว่าโตซื้อเลขบ่เป็นเขาสิบอกโตสองโตมีที่บ้านนะตัวไรล่ะห้าสองเพิ่นว่า
ครับ ผีแม่มาบอกหาสองเนาะ
ครับผม
ห้าสองห้าสอง
ครับผม เอา เอฟ ซี ถือนะนะตู้
ค่ะ
ผีวัดมหาธาตุมาบอกหกแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งหกครับหนึ่งเก้านี่กลับกันนำเนาะนะตู้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ผีแม่มาหานี่หาสอง
ครับ
มาบอกหาสองผีแม่มากับผีพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมประจำงวดวันที่สิบหกครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับนะตู้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เฮงเฮงรวย
ค่ะ
น้าตู้
รวยๆครับ
ครับ